เรามาถึงโรงแรมกันแล้วนะคะที่ยูริกา Queen นะทุกคน สามีชอบ queen มันเป็นที่เก็บผ้าเนาะ แล้วก็ห้องน้ำ ตู้เย็น ทีวี ไมโครเวฟ ก็มีกาแฟให้ ไม่มีน้ำให้นะคะทุกคน นี่เป็นห้องน้ำ ไดร์เป่าผม เช็ดหน้า ผ้าขนหนูสามผืน เพราะว่า book มาสามคน เด็กหนึ่งผู้ใหญ่สอง อ่างอาบน้ำ แค่หนึ่งคืนนะคะทุกคน ไม่เรื่องมาก ขอแค่อยู่แล้วปลอดภัย มีที่นอนให้ มีเตียงนอนให้ มีแอร์ด้านโน้นนะ ถ้าจะให้ดีนะทุกคน เวลาเข้ามาพักที่โรงแรม ให้ทุกคน record วิดีโอไว้ก่อนนะ เพราะว่าเวลาที่เราเช็คเอาท์ออก เขาจะไม่มาเช็คโดยทันที เป็นบางโรงแรมนะที่เวลาเราเช็คเอาท์เขาจะมาเช็คโดยทันที เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเข้าเช็คอิน แล้วก็เข้ามาอยู่เนาะ เราต้องตรวจสอบให้ดีก่อนนะคะ โรงแรมเป็นยังไง พอเราได้เช็คอิน เราเข้ามาที่ห้อง เราก็ต้อง record วิดีโอนะ เพื่อดูความเรียบร้อยว่าตรงไหนมันเสียหายมั่ง พอเวลาเราเช็คเอาท์เราก็ record วิดีโออีกรอบหนึ่ง เพราะว่าบางโรงแรมเขาไม่ได้ขึ้นมาตรวจโดยทันทีนะ เขาไม่ได้ขึ้นมาเช็คโดยทันที ตรงไหนเสียหายอะไรเราไม่รู้ว่าเขาชิดเราหรือเปล่าแบบประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเรามีวิดีโอ record ไว้ดีที่สุดนะคะ